สวัสดีค่ะฝ้ายค่ะ นัตตี้ค่ะ คุณกำลังชมรายการ
อาริกาโตะ
Go I Must Season 3ตอนนี้เรามีกิจกรรมแจกของฝากที่เพจ arigatou Go I Must ด้วยนะคะ อย่าลืมไปเล่นกันเยอะๆนะคะ
เย้
รายการประเภทนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนโดยยูโรเค้กอร่อยทุกที่ทุกเวลา ขอแนะนำปีโป้ถ้วยใหญ่ตักอร่อยหลากอารมณ์และปีโป้พุดดิ้งสัมผัสนุ่มชุ่มถึงอารมณ์ เที่ยวญี่ปุ่นกับคนรู้จริง J-Plan Holiday
พี่นัทนู่นอุดัตสึคุงนี่
อืมใช่เป็นมาสคอตเป็นชื่ออุดัตสึคุง
อ๋อ
น่ารัก
แต่เอ๊ะถนนก็ชื่ออุดัตสึนี่
อืมใช่
อุดัตสึมาจากอะไรพี่นัท
อุดัตสึอ่ะจะเป็นเหมือนกับไฟลองสังเกตอะระหว่างบ้านอะมันจะมีเหมือนกับเป็นหลังคาเล็ก ๆ อยู่อย่างเงี้ยเหมือนหลังคาเจ้าตัวมาสคอต
อุ้ยนั่นไง
เป็นสถาปัตยกรรมแบบตั้งแต่สมัยดั้งเดิมเลยฝ้าย
อ๋อ
ที่แบบว่าเขาเอาไว้ป้องกันเหมือนแบบไม่ให้ไฟไหม้อะลามจากบ้านนี้มาบ้านนี้ไง
อ๋อ
แล้วก็ยังดั้งเดิมตั้งแต่สมัยนู้นยังเก็บไว้อยู่อ่ะ
อุ้ยนี่ไงนี่ไงนี่ไงยาวๆยาว
อันนี้ใช่ใช่ใช่
หลังจากคืนชุดยูกาตะเรียบร้อยแล้ว เราใช้บริการรถแท็กซี่ให้ไปส่งเราที่มิโนะวาชิ Paper Museum ระยะทางประมาณ 9 กิโลเมตรค่ะ
ถึงแล้วพี่นัตตี้ที่นี่แหละฝ้ายพาพี่นัทมาทำกระดาษ
กระดาษ
ใช่ ไปเข้าไปดูดีกว่าこんにちは
こんにちは เอาของว่างเอาของว่าง
โอเค
เปลี่ยนชุด
เปลี่ยนชุด
อ๋อ
โอ้
すいません
はいแล้วต้องถอดนาฬิกาก่อนเนาะ
ไฟต้องนำนะ
ได้
ไฟต้องเดินก่อน
ให้
3 ครั้ง
เอาละค่ะวันนี้แม่บ้านฝ้ายจะมาทำไข่ดาวให้กินไม่ใช่
พร้อมแล้ว จุ๊บให้มันออกไป จุ๊บจุ๊บ
อืมต้องคิดเยอะนะ อืมพี่นารู้เปล่าว่าเนี่ยเขาทำมาจากเยื่อต้นไม้
ต้นไม้
ใช่ก็คือต้นหม่อน
ต้นหม่อน
ใช่เมื่อก่อนเนี่ยเมืองเนี้ยปลูกต้นหม่อนเยอะมาก
อือฮึ
แล้วเขาก็มีแม่น้ำที่บริสุทธิ์แล้วก็สะอาดมากๆใช่นากาละแม่น้ำนากาละที่เราผ่านมาเมื่อก้
ต้องใช้น้ำสะอาด กี คนี้ตกปลาเยอะๆอ๋อน้ำแม่น้ำนากาลาเหรอ
ใช่ เมืองนี้เลยเฟื่องฟูเรื่องการทำกระดาษ
โอ้ร้อนมากเลยนะเนี่ย ไฟมา待ってます待ってます一生懸命待ってますบอกตั้งใจรอมาก
มิโนะวาชิมิวเซียม หรือพิพิธภัณฑ์กระดาษมิโนะเป็นศูนย์รวมภูมิปัญญาท้องถิ่นอันล้ำค่าของเมืองมิโนะค่ะ กระดาษของเมืองนี้เป็นหนึ่งในกระดาษญี่ปุ่นคุณภาพสูงที่เก่าแก่มาก เพราะเริ่มมีการผลิตมาตั้งแต่สมัยนาระ หรือประมาณคศ710 เลยทีเดียว
อุ้ยไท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 ย
ไหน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 ไทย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 
ไทย
เนี่ยของ
ไทย
โอ้กระดาษไทย
ใช่เห็นไหมไปบอกแล้วกระดาษสา
เหมือนตอนเด็กๆที่ไฟทำ
กระดาษสา
จนในปีคศ 2014 ได้รับการขึ้นทะเบียนจากองค์การยูเนสโกให้เป็นมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมของโลกค่ะ
โอ้ เสร็จแล้วเสร็จแล้วพี่นัท
อันเนี้ยฝ้ายทำกระดาษแต่พี่นัดวางอันนี้เราจะได้แบบว่า
คิดถึงกันอะไรเงี้ย
ใช่เอาอันนี้ฝ้ายเป็นคนทำกระดาษ
นี่ สวยจังเลยอู้ใช่ใช่
ไปดูของฝากกันเถอะพี่นัทอยากได้อะไรกลับไปบ้างอีกเยอะๆเลยอะกระดาษอะไรเงี้ย
ไม่กล้าม้วนเลยไม่กล้าทำมันยับอ่ะ
ชิตาการะไดเอทโต ไดเอทพรุ่งนี้แล้วกัน
เอาเนี่ยแหละ
เอาอันนี้แหละ
แบ่งกัน
ให้แค่แผ่นเดียวเท่านั้นแหละ
จากพิพิธภัณฑ์กระดาษมิโนะเราใช้บริการรถแท็กซี่ให้มาส่งเราที่สถานีมิโนะชิค่ะ
มิโนะชิเอคิ
มิโนชิ สถานีใช่ไหม
ใช่เป็นสถานีรถไฟของมิโนะ
อ๋อ อันนี้เราจะไป
กุโจ
กุโจ
เรานั่งรถไฟจากสถานีมิโนชิ ใช้เวลาประมาณ 50 นาที ก็จะถึงสถานีกุโจฮาจิมัง ที่พักของเราในวันนี้ คือโรงแรมเซกิซุยเอ็นโฮเทล ซึ่งรถบริการของโรงแรมจะมารับเราที่สถานีเลยค่ะ
เร็วจะไปแช่โอฟุโรต่อ อุ้ย เฮ้ยตาดา เฮ้ย นี่คือที่พักแบบเรียวกังค่ะ ไม่เคยนอนแบบนี้เป็นไงนะจัดให้ฝ้าย อิตาดาคิมั
อิตาดากิมา
สดมาก
เนาะดีมาก
อายุมาแล้ว แล้วก็มีนี่ด้วยมายาโมะ มันอิโมะ อายา
เกินไป
มาที่กูโจจะต้องมาแวะกินปลาอายุให้ได้
ใช่ค่ะ
สดมากเพราะว่าตกมาจากแม่น้ำนาการะเลย
ใช่เลยค่ะ
พลาด ห้ามพลาดเลย